และพระเจ้ามองไม่เห็นเรามองไม่เห็นความบาปของเราเพราะหนังสือมันปิดหมดนี่ไม่เห็นแบงค์ยี่สิบมันอยู่ใต้หนังสือพระเจ้ามองเห็นแต่พระเยซูแต่มองไม่เห็นความผิดบาปของเรามองไม่เห็นความอ่อนแอของเรามองไม่เห็นสิ่งไม่ดีที่เราทำในอดีตทั้งหมดเพราะความชอบธรรมของพระเยซูได้ปกคลุมเราไว้หมดแล้วเมื่อเราอยู่ในพระองค์เอเมนไหมครับ เราอยู่ในพระองค์ เราได้ฤทธิเดชของพระเจ้าสิ่งที่เป็นของพระเจ้าก็เป็นของลูกของพระเจ้าฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสามบอกว่าเราผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลัง ยามที่เรามีปัญหา มากมายเราแก้ไขได้เพราะว่าเราอยู่ในพระองค์สุภาษิตบทที่สิบแปดข้อที่สิบบอกดาวิดมีกำลังก็เพราะเขาอยู่ในพระเจ้าใช้พระนามของพระเจ้าหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดข้อสี่สิบห้าท่านมาหาข้าพเจ้าด้วยดาบหอกและด้วยหอกสั้นแต่ข้าพเจ้ามาหาท่านในพระนามแห่งพระเจ้าจอมโยธา นี่คือสิ่งที่บอกว่าดาวิดไว้วางใจในพระนามพระเจ้าจอมโยธาแข็งแรงแน่ครับจะสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดได้ยังไงครับเดี๋ยวจะไปต่อแล้วครับภาคสองคือ ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดมีอะไรบ้างจะสวมได้ไงครับต้องแข็งแรง ต้องเป็นคริสเตียนแข็งแรงต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่พอสมควรไม่ใช่เป็นผู้เชื่อใหม่ไม่ได้เป็นคริสเตียนหน่อมแนมไม่ได้เป็นคริสเตียนเบบีคริสเตียนแต่ต้องแข็งแรงพอสมควรเอ้าถ้าไม่แข็งแรงเขาก็ไม่รับเป็นกองทหารอยู่แล้ว เวลาไปคัดทหารเกณฑ์ ด่านแรกสุดเลยหลังจากโรงเรียนต้องตรวจร่างกายก่อน สมาชิกของผมคนหนึ่งไปไม่ผ่านตรวจร่างกายเพราะนิ้วก้อยหายไปหนึ่งข้อ เขาไปประสบอุบัติเหตุฮะรถมอเตอร์ไซค์ล้ม หายไปหน่อยหนึ่งหน่อยเดียวไม่ถึงครึ่งข้อเองครับพี่น้อง ครึ่งข้อก็ไม่ครบสามสิบสองเขาไม่เอาไปเป็นทหาร สมาชิกผมคนหนึ่ง เขาได้รับการยกเว้นทหารเพราะอะไรรู้ไหมพี่น้องก่อนก่อนเป็นคริสเตียน เรื่องนี้ก็ตลกมากเลย เขารับการยกเว้นการเป็นทหารเพราะสมัยก่อนนั้นก่อนเป็นคริสเตียนเขาเป็นโรค หอบหืด ไม่จะเรียกว่าเรียกหืดหอบหรือหอบหืดไม่เป็นไรเหมือนกัน เขาเป็นโรค หอบหืด เขาเลยมีใบตรวจโรคหอบหืดติดตัวตลอดเวลา เมื่อเขาไปคัดทหารทุกปีก่อนเป็นคริสเตียน เอาไปยื่น สัสดี สับสนระหว่างสัสดีกับพัสดีสัสดี ก็ไม่ยอมรับเพราะว่าเขาเป็นโรคหอบหืด เขาโรคเขาเป็นเขาเป็นคนเผือกพี่น้องอยากคนเผือกไหม อ่าที่บวชผมมีคนเผือกครับ ผมเขาไม่ได้ทำไฮไลท์นะผมเขาไม่ได้ไปทำไฮไลท์มันเป็นอย่างนั้นเอง มันออกแดงไปหมดทั้งหัวเลยไม่ได้ทำไฮไลท์ไม่เสียเงินสักบาท คนเข้าใจผิดว่าโอ้โหเท่จังเด็กแนวจัง ไม่เกี่ยวไม่แนวไม่เนอเลยพี่น้องเขาเป็นโรคผิดปกติได้จีนตัวพ่อเขาดำแม่เขาดำดำตัวเขาขาวจั๊วเลย คนเผือกแล้วก็ผมแดง แล้วก็ไปเลือกหอบหืดแพ้ไปคัดทหารมาไม่ผ่าน มาเป็นคริสเตียนเมื่อสองปีที่แล้ว ปีที่แล้วสองปีที่แล้ว เมษายนนี้ก็เลยไปคัดทหาร โรคหอบหืดมันหายไปแล้วอะ ไม่รู้ว่าดีหรือร้ายดี พอเป็นคริสเตียนมาเราวางมือในโบสถ์อะใครจะไปรู้จะไปคาถาแล้วก็วางให้มันหายไปก่อนสิ ก็ไม่มาบอกเราก่อนล่วงหน้าจะได้ไม่ต้องรีบวาง เฮ้ยถ้ามาบอกเราก่อนเราก็จะเก็บเก็บไว้ก่อนเรื่องนี้ เฮ้ยเราชอบวางมือรักษาโรคอยู่แล้วเห็นเป็นโรคหอบหืดมาเราจะวางมือให้ก็วางทุกอาทิตย์เลยวางจนมันหายไปจากร่างกายเลยพี่น้องครับ เลยไปนี่เลยไม่มี ไม่มีข้อแก้ตัว เพราะตัวตัวเขาใหญ่เขาเป็นคนเผือกก็จริงแต่ตัวเขาใหญ่อะพี่น้องแล้วใหญ่เหมือนอาจารย์โอลาลิก แต่สมัยก่อนเนี่ยเขา คัดไม่ผ่านเพราะโรคหอบหืดตอนนี้หายแล้วพระเจ้ารักษาไม่มีใบแล้วไปตรวจ แต่เขาก็ยังคาดหวังว่าเพราะการเป็นคนผิดปกติคนเผือกของเขาเนี่ย อาจจะ ตรวจร่างกายอาจจะเจออะไรบางอย่างอาจจะไม่ไม่สมบูรณ์ไม่เอาแล้วหมอก็จะไม่เอาเขาก็ไปยืนคอย แต่เขาคงก็ไปตรวจร่างกายถ้าตรวจร่างกายผ่านนี่ก็ไม่ต้องไปจับใบดำใบแดงแล้วก็ออกไปเลยฮะประตูแรกก็ออกไปแล้วครับออกไปไปตรวจร่างกายผ่านเขาก็รอว่าจะไปตรวจร่างกาย ปรากฏว่า ระหว่างที่รออยู่นั่นเองเขายืนอยู่กับพวกตัวใหญ่ๆเหมือนกันห้าคน เจ้านายพันที่นั่งอยู่ที่โต๊ะที่คอยมองคนตรวจร่างกายบอก ไอ้ห้าคนนั้นน่ะไม่ต้องตรวจร่างกายแล้วดีหนึ่งประเภทหนึ่ง เออมีอย่างนี้ด้วยประเทศไทยของเรา อยากได้ก็เอาอ่ะเออไม่ต้องตุงร่างตายแล้วไม่ต้องตรวจแล้วพี่น้องครับ เพราะอะไร เพราะว่า แม่ทัพเขาจะต้องเลือกทหารที่แข็งแรงเอเมนไหมครับ เนี่ยเหมือนกันเหมือนกันฝ่ายโลก นายพันก็ต้องเลือกทหารที่แข็งแรง ไปถือปืนสู้กับคนภาคใต้ นราธิวาสยะลาปัตตานีเอาคนตัวผอมๆแห้งๆไปจะแบกอะไรไหวล่ะ ใช่ไหมครับเขาต้องการคนแข็งแรงเขาถึงกับบอกว่า ไม่ต้องตรวจเลยเอาเลยเสียเปรียบนะเนี่ย เขาจะไปฟ้องร้องหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เราไม่ฟ้องหรอกไปละไปละสองเดือนกลับมาจะได้ มีระเบียบวินัยมากขึ้น อันเหมือนกันเหมือนกัน คริสเตียนต้องแข็งแรงขึ้น จึงจะสวมใส่ยุทธภัณฑ์ทั้งห้าที่กำลังจะเรียนต่อไปนี้ได้เอเมนไหมครับ อ่ะอธิษฐานก่อนนี่จบ part แรกแล้วเพราะเดี๋ยวจะขึ้นแล้วยุทธภัณฑ์ทั้งชุดมีอะไรบ้างอธิษฐานขอให้เราตระหนัก